ตัวลุงมานอตัวลุงมา ลุงมาชายาคุณแผนพระเปิ้นรวยแฟนเป็นสี่เป็นห้า เมียเปิ้นก็มีหลายคน บ่อับบ่จนโกหักโกขา ลุงมาคนนั้นเคยว่ามันมีตำราสูตรลับ สาว
ลุง มีดีอะหยังจ้าหาถึงมีเมียนักเมียหลาย ปันฮือลูกฮือหลานสักน้อยเด้อ ลุงมีพระงังพระงากัดขาสาวหมกุมารลักยมยันแหนบยันปองก้าลุง
บ่ลุงบ่ใจได้มีอย่างนั้นมันมีสูตรอยู่ลูกหลานมันมีอยู่สามสูตรฟังเน้อสูตรที่หนึ่งนะวางตัวให้ถูกลักวางกับดักให้ถูกท่าพุทธวาจาเข้าคัน
ถ้ามันบ่ได้ผลละลุง
ตะเกียหมานากาเจตายอยู่ยังหัน
หนุ่มเฒ่าบ้านเหนือบ้านใต้ บ่าวจีป่าห้างป่าไม้ หลังไหลมาเห็นตำรา เพราะลงมามีสูตรลับโอสา ผู้คนเต็มบ้านเต็มจองล้นออกนอกกองหอกหัวคอขาว ลางพองปอลืมกินข้าวใครหัวเรื่องราวตำรับตำลา
ฟังเนอสูตรสองหนากันสาวบ่โต้ยคนเป็นปุกปันงูกินหางก็บ่จ้างว่าละบ้าเฮ้ย ฟังเนอหักไก่น้อยอ่อยเข้าสารหักแม่มานอ่อยสมถ้าหักสาวอ่อยเข้าหนมเข้าต้มมันถึงจะได้ดมผิวเนื้อ
เกิดจากต้องพ่อต้องแม่ผมกำลังได้ยินเห็นเนี่ยลุงเฮ้ย
สูตรลับสูตรเด็ดลงมา เปิ้นว่าตึงเฮ็ดเลือกเกินสำบ่เลือกเงินกับไผ คนใด เปิ้นช่วยคนบ่มีกู้ ประยอดชู มาแล้วหลายหลาย ลุงแกเลยดังยกใหญ่ ลูกศิษย์มากมายเต็มบ้านเต็ม จอง เอาเลยลุง
เอาเลยลุงสูตรสามเลยลุงเอาเลยจะได้ยินไหมเนาะเอาเลย
เอาเลยลุงสูตรสามเร็วๆลุงเร็วๆสูตรสูตรสามนะ
ฟังเน้อสูตั้งหลายใจกำอูเข้าพ้นลูกก้นพดแผววางขาตบถ่ายดึงเงินตาทางขาปืดชิ้น กันว่ามันบ่ ลมก็แถมแหมสูตรหนึ่งใจกำอูเข้าตุบเอาเงินเข้าตีกันบ่นอนอยู่กลางสลีก็นอนอยู่กลางโคยาละเน้อ
<laughs> เน็ตลุงเน็ตเน็ตลุงเน็ต
บ้า ลุงไข่ปลาโลไปหน่อยเนอะนี่นะ
กันมันบ่ได้ผลรู้ลุง
ก็ตัวไผ่ตัวมันนะกา บ่าเฮ้ย
ลางห้องก็ใจได้ผล บางคนนั่งโศกนั่งมองนั่งน้ำตานองอยู่บ้านลุงมา เปิ้นถามว่าให้อะยังน้ำตาญัวปังบ่บ่จา ตอนหลังก็เลยหูว่าลูกศิษย์ลุงมาให้ย้อนเสียง
มึงมาให้มาห้องไอ้ยังหันอายมึงเกลียดยังหือไผหือ
ก็ย้อนลุงนั่นนะกะ
ย้อนไอ้ยังหือ
ก็ย้อนลุมกดพัดแหววางขานั่นนะกะเสียไปเยอะปันยังไฟไม่จะเป็นตัว
มึงเอาสูตรลุงไปใจบ่จางกา บ่เฮ้ย